สวัสดี เอฟ ซี เชฟบ้านป่าครับมื้อนี้เฮาก็มีบุญมีงานครับ อ๋อ ทีมงานเฮาก็มาแล้วครับ อ๋อ แนบไหนเด้อมันที่ทัน
ไปนะ
จานเศษ
ลบมาก่อน
อืม คิ้วเบิ่งลาดเล่าเหรอ
มันต่ำกว่านั้นเด้อ สูงแท้
เอ้ามื้อนี้มีบุญครับ ตุ่มโฮมกัน
เขาเฮ็ดบ่
นะครับ
บ่หัวเจ้า
บ้านงาน
มันสูงแท้
แต่ว่า
เพิ่นให้ทีมงานเชฟบ้านป่า มา อันเฮ็ด เนื้อซอยครับ
มาแม่ มาหาเงินหน่อยนึงก่อน
ยัง
เนี่ยมะพร้าวสดๆเลยครับ
เอาเอาเลยเด้อมันสิลงนะพุ่นละเด้อเอาออกแค่บักพร้าวนั่น
บ่บ่บ่ตกดอกหัวหน้าเอาปลาเจ้า
อ๋อ
เอ้ย
ทีมงานทาจุครับ
เอาไปหน่อยพี่ตัว สามพัน ไปเบิ่งแล้ว
ทาจุ
ล้นขนมันออกดี
มีกล้วยขาย แต่ว่าจะปลาตรงนี้
หัวหรือหมาลูกพี่หัวแล้ว โอ้ไปต้องกินอยู่ได้ก่อนไปเบิ่งมาแล้ว สี่พัน ห้า สามพัน สี่พัน ห้าพันมีเหมือนทุกราคา
จะบริทายให้เบิ้งนะครับ ว่า ตอนปาดตอนยัง
นมออกง่ายพอยังกระโดดเลย
จะไปเน้นตอนกินนะครับ
แล้วเราเอาไปตั้งบุญไป
ยัง
โอ้ยจะไปดังกันยังไปส่งเจียวเห็นมา
ตอนนี้เขาเอิญยังมันครับ
อันนี้เขาเป็น ไอ้ มะพร้าวครับ
มะพร้าวมะพร้าว โซ่นะครับจะเข้าไหม อืม เจียวกับว่าจำ เจียวบ่มี
จะตีเดี๋ยวจะตี เดี๋ยวจะตี
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมขา
ใช่เพิ่นยำเรียกเว้ย
เดี๋ยวจะไปร้อยค่ายทีมเรื่องยางไปใช้แล้วบัดนี้
เอามาเสื่องไว้นี่อีกแล้วเวียน
โอ้
สกิดซื้อดอก
โอ้เบิ่งกูเบา
คุ้มใส่ดี
เป็นไง เดี๋ยวไปร้อยค่ายทีมเลย
เอาจ้ำจ้ำบัดนี้
เอา
บักข้าวมันโมเมนบักข้าวด้วยตัวนั้น
ยังลูกพี่
ไขมันมันก็ขาด
อืม
มันลายกูอยู่เว้ย
เมียบ่ขาด
ไปแล้วครับ ขาหนึ่งครับ
เออเดี๋ยวบอยคืนนะครับ
เป็นไงรสชาติ อย่าบอกว่า
อร่อย
เหนียวแห้ง สกปรกให้ สิบ กับแก้มบ่
ดีดีปลาขี้นก
สองครับ
เล่นไฟนะเก่งมันมา ไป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 
ไปก่อนบาดนี่สองขาไปก่อนไปลงก่อน
สิเปลี่ยนยางไปผมนี่
มองยังอยู่นี่มั้ยล่ม
เดินหนานี่มันหนา
เออเบาหน่อยครับ จุกข้าว
สิไหลลงคุณเตะลงคุณเหลือหนึ่งขาเนี่ยถ้าออกก็นั่นไป
เอา สดๆเลย เป็นไง
ขึ้นหนักวะ
อ๋อเนื้อสดๆมาครับ
มาคิวเชฟจอน
ไทยอีซอยเนาะนี่เนาะถาจุเลย
เดี๋ยวใส่
สัมผัสหลังหลังกินเป็นไง
อ้าวรถคือเดินทางซาเถอะวะ
ยับ
ยาแพ้
ไปสองคนมาหันบุมีคนไป
โอ้ยเด้งดึกดึกปัน นี่ต่อเด้ง
เออมันมีเน่าโพด
มาพาดไปหันก่อนเด้อขานั่นอย่าเพิ่งยกมา ขาเทเลออยู่
เอาเดี๋ยวมานำเอากระบังมาอีกกระบังมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหันก่อน
ตัวนี้แบบหวาน
เดี๋ยว
ก็เทศน้ำมันขาด
อืมคำยังไงคำยังไงนะ
ยกมือในที่ละนี่
คำยังไงนะ เป็นไง
พริกเผ็ด
ได้ได้ไหม
เจ้าเจ้าเพชรยัง
ถาตัวติดขี่นั่นมาเจ้าเจ้าแล้วก็ให้ยำเพิ่งเนี่ย
ไอ้ เจ้าเห็นมึงก่อน
สามสิบเกมบ่ สลัดอะไรบ่สลัดออกนิดหน่อยนะแล้วก็จุก
หลอดใช่ไหมครับ
มีแม่ถ่ายรูปไว้
ยังนี่
ตีกินเป๊ะๆตัวนี่ของแท้
ตกไปในโพนตัวก่อน
เอาอีนี่ต่อมาอาม ตีเป๊ะๆตัว
จะไปซบจะไปซบเอาไปซอยเขามี
หันไว้หันไว้บานี่
เอาไปซอยเอาไปซอย
ไปบริหาร
บ่ได้บ่ได้มันใหญ่กูเฮ็ดบ่ได้
เออ
ก็บอกคนซอยเขาตู้ไว้แล้วสิเน่าดินี่
เด้งขึ้นมาเนี่ย
เออกันแท้หน้าสดๆเลย
ไปแม่ก็เปไปล่องมึงอย่าข้ามมึงมัน
จังหน่อยเนาะ
เออจังหน่อยจังหน่อยไอ้
เออเออไปไปเยี่ยมนี่ยกมันเยี่ยมเนี่ยยกมึงนะเออ เออ
เอา
ปากแดง
เอา
ล้างน้ำก็เดี๋ยวก็เห็นเลย
แมนแมนคอยหลี
ต้องไปล่างมันเสียรสชาติ
จืดนมดี
ไปบ่อยากไปบ่อยากล่างก็ไปจุ่มลงไม้เด้อ
บ่ฝนมันบ่คมเรื่องใดอยู่
วันก็ว่าฝน
เดี๋ยวผมนำเว้ย
เดี๋ยวก็ไปฟังซอยกันเบิดนี่
เล่นสงกรานต์อยู่
เออคือที่กินนี่ยังเพราะว่าอยู่อันเฮาเลย
เอาแม่จีแกคือบ่มีน้ำ
เออจังสลับ
นุ่มๆแต่ว่าจะกินเพียงเนี่ยเจียวเป็ดเนี่ย
คนรอจากเมื่อไรย่อ
เยี่
ยมเดียวเลยเหรอ
ตับยอนเนี่ยตับยอนเนี่ยให้ลูกให้เพื่อนเนี่ย
ตับยอน
ตับยอนเอาซอยจุซอยจุ นี่บ่ซอยบ่
ทีมเอาทีมบ่เฮียงเลยตับย้อนได้เนี่ยเอาทีมเฮียงโอ้ตับย้อนบ่
เนี่ยเนี่ย
เป็นของแท้พอ
เคยเห็นได้ใครใครหำยอน
เยี่ยมกันได้ยัง
แซ่บ
เอาซอยเบิ้งมันแม่นยอนดีอยู่บ่เบิ้ง นี่ตัวนี้ยอนแท้ตัวนั้นบ่ยอน
เบิ่ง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 ตับย้อนมันนี่
เดี๋ยวก็หั่นกันแล้วก่อนเว้ย
ไอ้เอื่นว่าเนี่ยที่แตกไปนะเนี่ย
อืม
รู้ป่ะครับ
เป็นเลยครับ
แซ่บไหม
แต่แบบไหนครับ
แซ่บแบบ
อืม
โอ้ยรถกลมๆดีว่ะ
แต่เด้ ตับบ่มตับเติมตับ
กลม บ่กลมกลมได้เลย
ผู้นี้เอาอีกแล้วครับไม่เห็นยังจุอย่างเดียว เดี๋ยว
เอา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 ตับหวานหั่นจังหน่อยมึง
เพิ่นมานํกันครับสองคนนี่นะมานํกันนี่
เบิ่งกูสิเฮ็ดเองหั่นนะ
ตะวันตะวันไอ้เสร็จ
ใกล้ใกล้ใกล้ท้าไปท้าไป
ตะวันตะวัน
บ่อันหาเขาหั่นพุ่นเออ
เอ้ยของแท้หมดไง
นี่ละเอาเบิ่งบาดนี่
เมื่อผม
เอาไปหน่อยไหม ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นเอาไปเลยดี มันน่ะคนละโตจะไปเปรียบเทียบกันได้ยัง
เอาไว้คำยังไงมึง เออ
มันกินเอากับซอยลูกมันได้ เยี่ยม
เออเฮ้ยไปไหนวะ อืม เอา
ได้ได้ ไปปี
ไอ้นาในตี ไอ้นาผู้คนนี้เป็นอย่าง
เอิญยังเนี่ยลูกพี่ เอิญยังมันเนี่ย
ของ
ของผม
ต๊อบ
ผักชีริ้ว
มีปาดได้พุ่นเขาดึงเอาดิเจ้าไปมีดปาดที่ยัง
เอา
ท่านพี่ใหญ่ท่าน
บ่ไปล้างแน่บ่เด้อ
ตีแปะแปะบ่ล่างนี่ตั้งหากดอก
พี่กระเซ่
เจียวยังนี่ครับ
เจ้าเพียครับ เจ้าเพียผมลำด้วยครับ
หวานมันลำเลย
ขาดสั่งมันเถอะ
อ๋อจะคำมึงครับคำนี้คำนี้ให้เบิ่งนะ พี่น้องให้เบิ่งนะ
แม่ง
ผมคิ้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผม
ใจ
สั่งก่อน
พอตับพอตับอีกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ายายขาดยายขาดยายให้นี่ไว้
เบาเท้าเบาเท้ากินแบบเบาเท้านี่มือ
เออ
เบิ่งเบิ่ง
วิถีชาวบ้าน
นี่ของแท้เพิ่น
เออ
เยี่ยม
ปุ๋ยคำไงบุ
อืม
เยี่ยม
เอ้ยนั่นของแท้
เออ
นั่นของแท้
นี่ก็
จมเพื่อนก็จมเนื้อเอาเนี่ย
ข้างระบอกให้น่ะ เจียวเจียวหลอดไม้มาอีกแล้วครับ
บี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 หมดแล้วครับ
อันฟอกเหมือ
กำลังใส่งาน
ไม่เอามาแข่งมาทางนี้ไอ้ลิ้นมันไอ้แรงมันมัน
เศษเปรี้ยวน้ำมาไหม
เสร็จหมดละหนึ่งผมไม่ดอก
นั่งข้าง วันนั้นเลือกเกือบสาม
ตัวนี้ครับ นี่นี่ ใส่ใส่เพียใส่ดีใส่กันกันแล้วผมกำลังหมด
แต่ในวันเดียวนี่เลย
ซอยอยู่บนซอยขึ้นรถไป
ขึ้นรถกัน
แห้งไปแล้วไปเลยแห้งไปเลย
เสมอที่ไปครับตุน
ยางบักคักว่าเสียว
ที่ผมครับ
โอ้ผมใหม่
เอาตามนี่เรา
มาหอด มาหอดบ้านแล้วครับ
ต้องขึ้นสองแน่คนใส่ห่วงนะเออ
เจ๊
หลังได้
อิ่มแล้วบ่
อิ่มครับ ของหน้ามันมือแห้งวันนี้
เอาซอยกันครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮามีบุญมีงานกะพี่น้องก็มาซอยกันนะครับ
ลำโพงลำโพง
ขาดแต่ละโพงครับไม่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
อันนี้เขาเอิญยังนี่โอเค น้องไล่ปะ
ต้องไล่
โอ้ยสาวบ้านนี่มึงโมโหเลย
โอ้นี่เป็นแร่เนื้อครับ มือมือดีจากพระนครครับ ส่งตรงมาเลย คำมีไม้ใหญ่ครับ
ทั้งนั้นข้าวว่าครับ
พันซอยกับมันสิได้แล้วไว้ไว้ กูกูสิไปซื้อมาอีกต้นนึงนะงัว
มันจะเป็นแม่โลกันเนี่ยนี่
อย่างมึงได้จับกุญแจดิ
วิธีการเลาะเลาะเนื้อครับ
โอ้ยอยากจะแม่ต้นเตียงเลยอย่างนี้
เราทาวัดแล้วก็ตก ถ้าคนนั่งเขาไม่ตอบกันเดี๋ยว
เอ้า เดี๋ยว
เนื้องัวสด
ลวกเออลวกกินเลย
ๆเออ
ลวกหัวเนี่ยพันเด้
ก็มาเลย
เออ
เหมือนอย่างหนึ่งก็พวกหันบุ
น่องไล่ครับ
น้องไล่ใช่ไหมยังพอ
ประเภทแห้งครับ ครับ
มันจะไปไปลวก
ลวกตัวนี้ลวกกันดับหนึ่งนี่ตัวนี้ลานี่นี่นี่กิน
เจ้าเบี้ย
กินสด
โอ้ยแพงเลยตอนนี้ผมมันยืนขึงมันเกลียดอยู่
หัว ผมไปอยู่แต่ว่า
ตอนนี้มันสิพลอยกันเนาะไปลวกมันสิพลอยเด้
เฮ้ยเราสิล่มเลยท่านนั่นยกก่อน มันสิถือข้ามก่อนนั่นใส่เขาพี่
เออ
แม่นครับมันสิเคลียร์มันสิเสียของเลยนั่น
คำยังไงคำยังไงนะ
ครับเมียครับเมีย
เออ หมูข้าว
เอาเอา
ต้องไปเห็นคนเก็บเนี่ย
ผู้ใดเนี่ยมึงเอาอยู่บ่
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ดอน ดอน
บดใหม่เลย
เสียงหอม เสียงหอม
เราสีหอมหอมเปิดได้เลย
เสียงหอม
นี่ครับโตปันครับโตปัน ผู้ได้มันใส่เพื่อนกับมาได้นะครับถ่ายสะพานมูล
โอ้ยมัน
สะพานมุ่นบอกทำไมว่าอยู่